สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกมในค่าย PS หรือ Playstar กันอีกเช่นเคยเลยนะทุกคน ซึ่ง bet เดิมพันที่เราจะลงในวันนี้คือ 100 บาทนั่นเองนะ มาประเดิมเกมกันไปเลยใน week นี้นะคะ กับเกม Super Boom นั่นเองหรือว่า Super ฟักทองนะ มาตอนนี้กับ bet เดิมพันที่ 100 บาทเราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้รับโบนัสหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเกมมาก็เหมือนจะเฉียดเฉียดโบนัสอยู่นะ โบนัสมาแล้วเลยนะทุกคน เป็นเกมฟักทองระเบิดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ารางวัลในเกมนี้นะจะสูงสุดถึง 1,000 เท่าเลยนะ เมื่อไหร่ที่เรามีการเล่นซ้ำอีกครั้งเนี่ย ก็จะมีการ หมุนกันไปเรื่อยๆ หรือจับฉลากนั่นเองนะ ไปถึง 12,000 เท่านั่นเองนะ โอ้โห เกมนี้นี่ปังมากเลยนะ กับซุปเปอร์บูมหรือซุปเปอร์ฟักทองนั่นเองนะ ซึ่งมันก็เข้ากับธีมฮาโลวีนนะ แต่ว่าอีก 2 เดือนก็น่าจะ ฮาโลวีนนะ ก็มาเล่นกันก่อนล่วงหน้าในค่าย Playstar หรือค่าย PS นั่นเองนะคะ มา ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ โอ้โห 4,320 บาทนะ เป็นการต้อนรับการกลับมาของช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองในสัปดาห์นี้นะทุกคน bet เดิมพันที่ลงไปก็ประมาณ 100 บาทนะ ก็ใครที่ มีทุนน้อยก็สามารถลงไปทีละน้อยๆก่อนได้นะหรือว่าใครที่แบบมีทุนอยู่แล้วนะ ก็ลงไปได้เลยนะ แล้วแต่ความชอบเลย แต่วันนี้เนี่ยเราจะลงไปที่ 100 บาทเท่านั้นนะ ไม่ได้ลงเยอะไปมากกว่านี้นะ ต้องมารอดูเชิงเกมกันก่อนนั่นเองนะ มา 9 ครั้งที่เหลือเราจะได้ หมุนกันไปที่เท่าไหร่นี่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะว่าเราจะได้เงินรางวัลกลับมาที่เท่าไหร่ แต่ก็สวยงามอยู่นะสำหรับเกมซุปเปอร์ฟักทองนะ โบนัสอีกไหมสักหนึ่งอันโอ้โหโบนัสอีกแล้วนะ แตกกันไปเลยสิคะ2รอบไปเลย 24 ครั้งรวมแล้ว ตอนนี้เราได้ free spin กัน 24 ครั้งนะรวมแล้วทุกคน มันดีมากและยอดเยี่ยมมากสำหรับเกม Playstar หรือค่าย PS ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นเองนะ ซึ่งใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ในทุกๆสัปดาห์นั่นเองนะ วันนี้ก็ฝากเกม Super Boom ในค่าย PS ไว้ให้ทุกคนเข้ามาเล่นตามกันได้เลยนะ มา ตอนนี้ก็ 15 ครั้งนะ หมุนกันไปสวยๆ เป็นแบบยาวๆเลยในสำหรับในค่ำคืนนี้นะ กับเกม Super Boom ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นเกมในค่าย Playstar หรือ PS นั่นเองนะ ใครที่อยากเล่นเกมอื่นๆในช่อง SMB SMB นะก็อยากให้ฝากติดตามกันด้วยเพราะว่าเขามีหลากหลายเกมในค่าย PS มากๆเลยนะทุกคนมีหลากหลายเกมมากที่ให้เราเข้าไปเล่นนะก็ลองเลือกเล่นกันได้เลยนะหรือว่าใครที่ยังไม่รู้จะเล่นเกมไหนอยากรู้ทริคการเล่นก็สามารถแวะเข้ามาดูในช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งของเรากันก่อนได้นะแล้วก็ค่อยไปเล่นจริงกันในช่อง SMB นั่นเองนะ มาหรือว่าในช่อง สล็อต My Bet นะ ไหนลองดูซิว่าจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่อีก8ครั้งนะตอนนี้ได้ไปอยู่ที่เราก็มี bet เดิมพันกันไปที่100แล้วก็มีเงินเครดิตของเราที่ตอนนี้สะสมอยู่ที่ 5,900 นะทุกคน ตอนนี้ก็หมื่นกว่าแล้วนะเหลืออีก7ครั้งกับอีก 12,080 บาทนะก็ถือว่าสวยงามนะลง bet เดิมพันที่หลักร้อยแต่ว่าตอนนี้คือ ได้เงินรางวัลมาที่ 12,080 บาทแล้วนะต้องมาลุ้นกันอีกว่าเราจะได้เพิ่มกันไปอีกเท่าไหร่นะ กับเกมซุปเปอร์ฟักทองซึ่งธีมเขาก็สวยงามมากนะน่ารักเหมือนแบบเหมาะกับช่วงฮาโลวีนที่จะถึงนี้มากๆเลยนะ มาอีกหนึ่งครั้ง กับการหมุน free spin ทั้งหมด 24 ครั้งโอ้โหสุดยอดมาก SMB สล็อตอันดับหนึ่งของเราก็ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ชอบเล่นสล็อตกันด้วยนะก็อย่าลืมมาติดตามช่องนี้กันด้วยนะคะแล้วก็ใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ ด้านล่างเกมได้เลยนะแล้วเดี๋ยวใครที่อยากเล่นเกมก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์สำหรับการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะก็มากดเล่นกันได้เลยนะคะทุกคนมาอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายต้องมาลุ้นกันกำลังใจให้ด้วยนะว่าจะได้ไปที่เท่าไหร่ 13,980นี่มีแม่มดออกมาด้วยนะเครดิตของเรา 13,980 mega win กันไปเลยทีเดียวกับโบนัส ถึง2ครั้งนะหมุน free spin กันไป24ครั้ง เป็นการหมุน free spin ที่คุ้มค่ามากๆเลยกับ bet เดิมพันเพียง100นะทุกคน แล้วเดี๋ยวใครที่อยากเล่นเกมก็จะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะย้ำกันอีกรอบว่าเข้าไปเล่นกันได้เลยรับรองว่าสนุกมากแล้วก็ได้เงินแบบเยอะมากเลยนะแตกจริงมากแตกกันกระจายทุกๆสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่อง SMB สล็อตอันดับหนึ่งในวันนี้ด้วยนะรับรองว่าทริคดีๆแบบนี้เนี่ยลองไปหาเล่นกันได้เล่นตามกันได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย ขอบคุณแม่ที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย